วันนี้ได้ดูข่าวช่องสามนะครับ ไป เอาข่าวแอบถ่ายของ อีซ้อ นะครับ มาออกข่าวบิดเบือนใส่ร้ายป้ายสีอาตมาภาพให้เกิดความเสียหาย แล้วก็ไปสัมนาสัมสัมภาษณ์นะฮะผอ.นะฮะรองผอ.บุญเชิดนะครับ อันนี้ก็ เนี่ยให้สัมภาษณ์ เนี่ยชี้นำบิดเบือนใส่ร้ายป้ายสีพระสงฆ์ อาตมาเอง เป็นถึงพระครูปลัดธีระธนัทนริธา บวชมาสิบสามพรรษา นะฮะ ไม่ใช่เด็กในคาถาของรองผอ.พุทธนะครับ เดี๋ยววันหนึ่งนะครับ จะไป เจอหน้าสักทีหนึ่ง ที่สำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติ ทำไมเก่งจังอ่ะจบปริญญาเก้าเป็นเจ้านายพระเหรอ นะฮะปกครองพระเหรอ นะฮะชี้นำสังคมให้เข้าใจ รังเกียจเดียดฉันพระเหรอมันหน้าที่รองผอ.สำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติเหรอ พระบิณฑบาตปกติเลี้ยงชีวิตประจำวันนะฮะ ข้าว บิณฑบาต ที่เห็นนะสองถุงสามถุง นะ มาม่า น้ำดื่ม นะฮะ ปลากระป๋องหรือนะครับ เป็นพวก เนี่ยธูปเทียน มันก็เต็มถุงแล้วฮะ เนี่ยแล้วเรา บิณฑบาต นะฮะ เลี้ยงตัวเองนะฮะมีญาติโยมอีกสามสี่ห้าคน นะฮะแล้วก็มีหมาอีกสิบกว่าตัว แทบไม่พอฉันนะครับ แล้วบิณฑบาต นะฮะ วันธรรมดา ก็ได้ไม่มากมายอะไร ถ้าเป็นวันพระนะครับ พระวันพระเล็กวันพระใหญ่ก็จะได้เยอะหน่อย คลิปที่ถ่ายเราก็จำไม่ได้ว่าเป็นวันอะไรนะครับแล้วมันก็ไม่ได้เยอะอะไร นะฮะ เป็นลักษณะ หาเรื่องนะครับใส่ความนะชี้นำสังคมให้เข้าใจผิด ต่อพระสงฆ์ นะครับผอ.รองผอ.สำนักงานพุทธแห่งชาติมีหน้าที่อบรมสั่งสอนพระเหรอ หืม เก่งจริงสึกไปทำไมเนี่ยจบปริญญาเก้าเนี่ยสึกไปทำไม นะครับสึกไปมีลูกเมียกินกามเกียรติเบียดเบียน แล้วมาข่มเหงพระรังแกพระอย่างนี้มันถูกแล้วเหรอ นะฮะ รองผอ.บุญเชิด นะฮะ เจอกันหน่อยไหม นะฮะ อยากจะรู้ว่าภูมิปริญญาเก้าเนี่ย นะฮะเป็นรองผอ.เนี่ยมันใหญ่โตมากหรือไง นะฮะ มาชี้หน้าด่าพระให้เสียเสียให้หายอย่างนี้ ออกสื่ออย่างนี้เนี่ย นะฮะ ใครให้อำนาจคุณ นะฮะ คุณจะใหญ่เกินไปละมั้ง รองผอ.บุญเชิด <laughs> แหมจริงๆเลย ถ้าเรามีคนพุทธแบบนี้นะพุทธศาสนามันอยู่ได้ในสังคมไทยเนี่ย นะไอ้มีตำแหน่งยศตำแหน่งหน้าที่การงานมีเงินเดือนดาวกินไม่ใช่เพราะพระสงฆ์ไปเรียกร้องมาให้เหรอสำนักงานพุทธเนี่ย ถ้ามีเจ้าหน้าที่แบบนี้นะครับคอยขัดขวาง งานของพระสงฆ์นะครับ นะครับ เป็นอุปสรรคต่อการทำงานของพระสงฆ์อย่างนี้เนี่ยจะมีไว้ทำไมฮะ มันต้องไปรณรงค์เรียกร้องยกเลิกละมั้งครับ นะฮะให้คนชั่วคนเลวเหล่านี้มามาเสวยสุข นะครับมาเบียดเบียนย่ำยีพระสงฆ์อย่างนี้นะฮะทำลายสังคมทำลายพุทธศาสนานี่มันใช่เหรอ นะฮะ ข้าราชการเลวๆอย่างนี้ มันใช่เหรอ ความเหมาะความควรนะฮะของพระสงฆ์นะฮะธรรมวินัยท่านย่อมรู้ดี นะฮะ อย่างนั้นจะเป็นครูบาอาจารย์สอนคนได้ยังไงเป็นพระเถระนะฮะ สอนญาติโยมสอนโยมได้ยังไงนะฮะถ้าปล่อยให้รองผอ.สำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติมาขี่หัวพระอย่างนี้นะครับ นะฮะประเทศนี้มันจะอยู่ยังไงพระพุทธศาสนาคณะสงฆ์จะอยู่กันยังไง ถามสังคมนะฮะ มาบิดเบือนให้ร้ายป้ายสีพระสงฆ์อย่างนี้มันใช้ได้เหรอ นะว่าไม่ถูกต้องนะผอ.สำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติมาก็ไปฟ้องดำเนินคดีแล้วนี่ก็ใส่ร้ายบิดเบือน นี่ฮะมาเจอรองผอ.ตัววางเนี่ยฮะ นะตัวแทนนี่นะฮะ เฮ้ย เส้นใหญ่เส้นโต นะฮะ เนี่ย เป็นใครมาจากไหนอ่ะ ทำไมมาย่ำยีพระสงฆ์อย่างนี้อ่ะ แล้วสื่อช่องสาม อุตส่าห์ไปยื่นข่าวถึงผอ.ว่าอย่าบิดเบือนอย่าใส่ร้าย วันนี้ยังไม่หยุดนะฮะ ยังไงฮะ จะทำลายพระสงฆ์จะทำลายพระพุทธศาสนาจะทำลายพระอาตมาลงให้ได้อย่างนั้นว่างั้นเถอะหรือยังไง ช่องสาม เสนอข่าวตรงไปตรงมาเราไม่ว่าหรอก แล้วนี่ มันแอบถ่ายอ่ะ แอบถ่ายอ่ะอาตมาทำผิดอะไรอ่ะ ไม่แอบถ่ายแล้วมาใส่ร้ายบิดเบือนน่ะ มันไม่ใช่หรอก นะฮะ อย่าคิดว่าอาตมาเป็นพระแล้วคุณจะมาย่ำยีข่มเหงรังแก นะอาตมาก็มีเลือดเนื้อชีวิตจิตวิญญาณมันจิตวิญญาณเหมือนกันนะ มีความรู้สึกเนี่ยฮะเสียอกเสียใจดีอกดีใจรู้สึกเศร้าอกเสียใจเหมือนกันนะ รู้สึกเจ็บปวดรู้สึกชอกช้ำเหมือนกันนะ อืมแล้วจะให้ทำยังไง ไปบอกก็แล้วนะไปเตือนก็แล้วให้สติก็แล้วนะ จะเอายังไง ฮะบีบคั้นกันไปมากไปหรือเปล่า นะฮะ อีซอขยี้ข่าวมันเป็นใครนะฮะเป็นคนต่างศาสนา นะฮะไม่แอบถ่ายพระสงฆ์อย่างเงี้ยมันถูกต้องตามกฎหมายแล้วเหรอฮะ จงใจชัดเจนน่ะสังคมไทยพุทธต้องตื่นรู้ได้แล้วว่านี่คือภัยของพระสงฆ์นี่คือภัยของพุทธศาสนานี่คือภัยของชาติบ้านเมือง ปล่อยให้สังคมไร้คือไร้แปรไร้ศีลธรรมอย่างเงี้ย จะให้อาตมาไปดำเนินคดีฟ้องร้องต่อสู้กฎมงกฎหมายแล้วความยุติธรรมมีไหมในประเทศนี้ จะให้พึ่งใครได้อะ พึ่ง นะใครไม่ได้ มันก็ต้องอัตตหิอัตโนนาโถละมั้ง ถึงจุดนั้น <laughs> ฮะ พึ่งใครไม่ได้พึ่งหน่วยงานรัฐไม่ได้พึ่ง นะฮะคณะสงฆ์ไม่ได้พึ่งรัฐบาลไม่ได้แล้วจะให้พึ่งใคร ฮะ ถามจริงๆบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้อาจจะปล่อยให้สังคมไร้คือไร้แปรนะฮะเหยียบย่ำเบียดเบียน รังแกกัน ใช้โอกาสทางของสังคมทางสังคมรังแกคนที่อ่อนแอกว่าอย่างนี้เหรอ ฮะ มาว่ามันไม่ใช่อ่ะไม่ถูกต้องอ่ะ คนหมู่มากนะฮะสังคมที่เจริญอารยธรรมมันต้องมี กฎหมายที่เป็นธรรมมีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติที่ให้ความเป็นธรรมเป็นกลาง นะครับเป็นที่พึ่งของประชาชนได้หรือเปล่า ถูกเป็นถูกผิดเป็นผิดหรือเปล่า นี่หันหน้าไปทางไหนก็จะไปพึ่งใครเนี่ย พึ่งใครไม่ได้ ถึงจุดนั้นนะทุกทุกทุกคนคนไทยเนี่ยฮะมันถูกกระทำนะถูกรังแกนะฮะมันต้องลุกขึ้นมาปกป้องตัวเองอ่ะขึ้นมาต่อสู้ ใน กำลังของความคิดสติปัญญาของตนเองอ่ะ นะแล้วมันยังไง บ้านนี้เมืองนี้มันจะ อยู่กันร่มเย็นเป็นสุขได้ไหมอ่ะ จะเอากันอย่างนั้นเหรอ ที่พูดนี้นะเตือนสติ นะฮะให้ความรักความเมตตาจริงๆ